โอ้สว่างจริง
สวยตรงไหน เหรอ
โอ้โหโคตรสว่าง อยากเห็นชุดกัปตันอเมริกา
โอ้ย ตลกมากอยู่ดีเป้าพอเห็นไอ้ใส่แล้วก็อยากใส่เฉยเลย
แต่นี้ก็ไม่เหมาะกับสโนไวท์นะ น่าจะเป็นมาลีฟิเซนต์
จริงอ่ะ ได้เป็นคนเลือกเลยนะพวกนั้นเป็นคนเลือกด้วยนะว่าอยากเป็น Wonder Woman แล้วพอในใส่สโนไวท์คนเดียว เปลี่ยนกันดีกว่าว่ะ
แล้วใครไปเช่ามาให้อ่ะ
แม่ อยากให้เช่าให้ได้แบบไม่มีเวลาไปเช่ามัน ตลกมาก เราชุด อีอะไรนะกัปตันอะ เหนียวมาก ร้อนมากชุดสโนไวท์คือแบบสบายมากคือแบบมันโปร่งอะ
เอ้ยก็มันก็มันเป็นมันเป็นชุดเขาเรียกนะเหมือนเขาเรียกแนบเนื้อใช่ไหมไอตัวกัปตันอ่ะ
เหนียว คันข้อพับมากอะแบบ
ป้าถึงรีบเปลี่ยนไง
ป้าเออ พี่ไอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะมันเต้นแล้วเหงื่อมันเหนียวอะขนาดห้องแอร์จะบอกพี่ขาลดแอร์ได้ไหม พี่เขาก็จะบอกว่าพวกน้องอะลดการเต้น
ก็ดูโอเวอร์อยู่
เบอร์ไปเหมือนกันอะ
เป็นสวย
เวลาเดิมค่ะ สิบวันนี้เวลาเดิมหมดเลย
สิบวันเลยสิบวัน
ตกลงเมื่อวานติดไหมรถไม่ติด
แต่ฝนตก
ไปทางรามไปทางรามคำแหงใช่ป่ะ
ฟ้าลงแบบ
ใช่แป๊บเดียวเองสิบ
เออไม่ติดดีแล้ว
ฟ้าลงแบบน่ากลัวมาก
ทั้งจับ Google ทั้งจับโทรศัพท์ Google Map ทั้งฟ้าจะ
เพราะว่ากลับทาง
อ๋อเขาจะไปอ่ะ
กลับทางอุ้ยโทษ
เนท นี่สิเจ๊นั่งนี่ เอา ใครอ่ะ
คนข้างในอะไร กลับทางลาดพร้าวรถเขาติดเลย
เหรอ
เมื่อวานอะเออ
เอ้ยเราอะเจอน้ำแบบศรีนครินทร์อะตามหลังพี่เนทไปอะ ฝนแบบเยอะมากอะ
โอ้ตอนพี่เนท
น้ำเต็มถนนเลยอะ
อยู่ในห้องแล้วแบบ
เลยต้องร้องเสียงดัง
มันเหมือนฝนเหมือนไบโพล่า
เออใช่
จริงแป๊บเดียว
หยุดแล้วก็ลงใหม่
ขับขับโอ้แล้วก็หยุดเหนื่อย
แล้วพอขับไป ก็เบา พารถเน้นมาขับเล่นเนี่ย
เฮ้
โอ้ย
ย อนาคตไม่เป็นไร
สีนี้ด้วยโอ้ย
เงียบ
มันต้องซีรีส์เจ็ดดิมันซีรีส์ห้าเอง
สีนี้ไงชอบ
ไม่มันก็พอพอแล้วค่อยๆขยับเดี๋ยวค่อยๆโตจะเข้าตรงนี้ปะล่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
จะได้ไม่ต้องขวางทาง
ห้าทีเหรอ
คันนี้คือ
เออ
ใช้จนผุอ่ะ
ห้องในทางไฟเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กี่ปีเอง
อ๋อ
เองว่ะ
จะสิบแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเออเกือบเกือบละ
เออ
เกือบแล้ว
แปดเก้าปี
จริง
ป้อมยามแล้วเติมตรงก่อน
คุ้มแล้วเนี่ย
คุ้มมาก คุ้มก็ให้มันคุ้มต่อไปอ่ะ
กี่กี่หมื่นโลละ
ใช่ข้างๆตึกอะ
โอ้ยเป็น
แสนยัง
แสน
ถามก่อนว่ากี่ล้านโล
ทางเข้าลานจอดรถอะ กี่ล้านเลยเหรอ
วันแรกที่ออกมามากรุงเทพเลยจ้า สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อืม
โหคันนี้อะใช้กับกระบะ พี่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ขยับเข้าไหม
เป็ดเข้าไปยัง ยัง
เหยียบเหยียบเหยียบ
หัวฟูไหมเนี่ย
เหยียบเหยียบเหยียบ
ตรงมันฟ้าจะ
เอ๊ะเอ๊ะที่เป็นคน
หลบรถเลย
เหมือนนอนน้อยเลย
อะไรนะคะ
นอนน้อย ถึงบ้านถึงบ้านถึงบ้านตีเท่าไหร่
นอนน้อยใช่ป่ะ ตาตูบใช่ไหม
มันแบบ
ตาตุย
เสียงแหบเสียงแหบ
เออตาตุยอ่ะ
เข้ากับแก้ม
นอนน้อย
ยังดีมีเสียงนะเนี่ย
คะ
ยังดีมีเสียงนะเนี่ย
โอ้ยเจ็บคออยู่นะ คือไม่น่าเลย
ไม่กลัวเจ็บกลัวเจ็บหลังมากกว่าเห็นท่าแล้วแบบ เสียวแทนเลย
พี่เจริญพาย้อนยุคมากค่ะ
พี่เลินอะไรก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีพี่เลินเนี่ย ไม่อยากมี
เงียบ
พี่เลินเหมือนบ้าคลั่งอ่ะเหมือนคนขาดคาราโอเกะมาสามสี่ปีอ่ะ
อะไรปกติแกขับรถแกก็ก็ร้องเพลงนะพี่เจริญอ่ะ
ไม่เหมือนแบบไม่มี backing track มานานอ่ะ พอมาเจอ backing track นี่แบบ ระวังรถนะคะ นี่ทำไมมันเต็มอ่ะ ที่จอดรถอ่ะ
เขาไม่ได้กั้นเอาไว้ไง
ไม่เป็นคนที่ไหนมาจอดกันอ่ะ
เขาก็มากินไอ้นี่ไงสตาร์บัคอะ
อ๋อรถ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 
นี่
ว้าว อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวก็วนมาใหม่
เอ้า อะไรวะ ของกินของของ
อย่างที่เอ็มเธียเตอร์เหรอ
ทำเล่นเหรอ
แล้วคุณป้าที่เขาเฝ้ายังอยู่ปะ
เออไม่เห็นนะ
น้องเนสที่สวยๆอะเหรออืม
ทุกคนจะจำได้ไหมเนี่ย
เออน้องเนสงูงูเขียวอะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
เขาน่าจะมาซื้ออะไรมั้ง
มา ไปนะเดี๋ยวต้องหมดแล้วกินข้าวแล้วต้องวอร์ม
อืม อะไร
ไม่มีอะไร นะ
อะไรเบน ทีมทหาร
อ๋อผมว่า ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เคยใส่มาแล้วอ่ะ บอกว่าเปลี่ยนธีมได้ไหม
เจ็ดเหรอ
ก็ไปใส่ก่อนเขาให้จัดตีม
ไปใส่ก่อน อยากใส่อ่ะ
ซอยสิบเจ็ดซอยสิบเก้าอีกไกลว่าพี่ปุ้ยเอกมัยซอยสิบเจ็ดไกลปะ
ใครจะไปรู้อ่ะ ชื่ออะไรนะ
เอกมัยสิบเจ็ด
ก็มามาไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลละ
มาสุดแล้วเลี้ยวซ้าย วีกับอุ้มกำลังมา
ใครนะ
เอกมัยแล้ว บีบีกับอุ้ม
รอเลี้ยวซ้ายอ่ะเข้าเข้าเพชรบุรีอ่ะ
เราเลี้ยวซ้ายเข้าขับรถมาเหรอแท็กซี่
เพราะถ้าเป็นเข้าเลยก็เข้าอ่ะไอจะไม่ไปคนสุดท้าย เด็ดขาด
มันก็จะเช็คชื่อคนสุดท้าย
ไม่ไงคือกินข้าวอ่ะมันต้องรอย่อยเพราะว่าเขาต้องวอร์มเลยไม่งั้น อ้วกกับอุ้มแน่ เดี๋ยวนี้แม่พกหวีมาด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่ว่าผมยุ่ง
แม่บอกให้พกมา
เอ้าถ้าเราใดแล้วมันก็เป็นทรง
โอ้แม่เอาหวีพับ ติดกระเป๋าแม่มาให้เลยไม่พออยู่บ้านอ่ะเนี่ยก็แบบใช้มือสาม
อืม
แม่บอกว่า
ทีนี้เรา
แม่บอกว่า มันไม่ใช่หวีอะ
นี่เราก็ต้องใดมาแล้วสิใช่ไหมล่ะ
หวีอันนั้นก็หัก ไม่หวีหักเนี่ยไม่อยากใช้ไอ้หวีแปรงมันหัก ก็เลยแบบ
อ๋อ แล้วไม่ซื้อใหม่อะไม่ซื้อหวีแปรง
เดี๋ยวให้แม่ซื้อใหม่ แล้วก็แม่ก็เลยว่างั้นเอาหวีพับแม่ไป วันนี้ก็พกมาด้วย ยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ที่เห็นยุ่งยุ่งนี่ไม่ได้เป็นสไตล์ใช่ไหม
ฮะ
ที่เห็นยุ่งยุ่งไม่ได้เป็นสไตล์ ยุ่งธรรมชาติ
สไตล์ผมยุ่ง รถมา อุ้ยมีใครเอารถเน้นไปแล้วเนี่ย สีนี้ด้วย
ตกลงกี่คันคะ
สาม
โบกรถมาโบกรถ
มาเลยว่ะ ไม่กล้ามาเลยอ่ะ
ดีอะเวลานี้เสยผมแล้วมันเป็นรอยตรงนี้
รถรถรถระวังรถเด้อ
เหมือนกำลังรอบอกโบกรถเลย
อะค่ะมาเถอะมาเถอะ
อันนี้โบกเลย
มา
โอ้ยรถในฝันนี่
ใครอ่ะ
เอาเขา bye bye เนสด้วย
ไม่รู้จักเลยนะ อายจัง
Range Rover ไงเนี่ยอยากได้อ่ะ
คนขับคงงอะว่าโบกอะไร
พิมพ์ เขา bye bye เนสด้วยอ่ะ
พิมพ์
ห้าพิมพ์เหรอ
<laughs> ปกติไม่เคยเห็นรถพิมพ์
ผู้ชายอ๋อ
โรงแรมเขาไม่ได้ขับคันนี้
เอาพิมพ์เหรอ
เป็นเขา bye bye อ่ะ
เอาไม่เห็น โอ้ย
หยิ่งว่ะไม่ตอบเขาว่า
พิมพ์เหรอ
ร้อง ร้องอีกแล้วหลายแชทหลายแชท แชทเยอะ
เอาวิ่ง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 
มาแล้ว
เห็นไปยังไป เดี๋ยวเราจะเข้าแล้วเนี่ย เร็ว
ก็เดี๋ยวพอพิมพ์มาตรงนู้นนี่ต้องวิ่งก่อนเลยนะ
เออเออพิมพ์ยังไม่มา
คนเร็ว ไปแล้ว
เอ้าจะบอกว่าไม่อยากคนสุดท้ายนี่
ไม่ไม่ไม่อยากให้เข้าให้ไปขวางพิมพ์ไว้ก่อน
อ๋อนี่เรือใช่ไหม
ท่าเรือ
มาอีกแล้ว เข้าป่าเอ้า เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ว่าไม่มีที่
โอ้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็โผล่ตรงตูดตรงเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ ไง
หนักเรากว่าเดิมอีกเราต้องขยับมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ จริงสิยังไงรู้เรื่อง พูดไม่ได้ค่ะค่ะ
เราต้องแอบทางไหนวะเนี่ย
ไป
เออ แป๊บนึง
โอเค
รถมันต้องเลี้ยว
อ๋อรู้เลย อ๋อ ทีมงาน โหหมดแล้ว
ติดกระดุมแน่นแน่น
หืม
ติดกระดุมแน่นแน่น
ไม่ไงถ้าถอดมันไม่สวยเพราะมันเป็นปกเท่านี้เอง
ปกเล็ก
ก็เลยต้องติดเลส เขาเรียกว่าเหรอ เปิดตรงนี้ได้เปล่า โอ้รู้เรื่องเดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละ
เงอะ
รอโต๊ะไป
เออเดี๋ยวล่อโต๊ะเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวของเต็มเลยเธอ
เดี๋ยวของไป
เบนเข้าไปทำไมเร็วจัง ไปกินข้าวตรงไหน
กินตรงนี้
เหรอ เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
กินตรงไหนกินตรงเนี้ย
อีเวนต์อย่าล็อกนะ อย่าล็อก เข้าตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวของของเพียบเลยเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเบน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  แล้วประตูนั้นมีโต๊ะไหม เออก็เข้าประตูนั้นปิดตรงนี้ก็ได้
โคตรเจ้าแม่แถวนี้เลย
รู้หมดเลย
ไปยัง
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 ได้ยังอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เปิดไปเลย
เจ้าแม่มาก
จ้า
เรียกข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวส่งเสบียง
เดี๋ยวไปเอาเสบียงก่อน
โอ้
เอารูนี้ใช่ไหม
รู้นี้รู้นี้รู้นี้
ไป
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ฝากหยิบให้หน่อยดิ
นั่งรอตรงนี้แหละ
ล็อกแล้วอ่ะสวย
นั่งรอแบบแมนๆได้ไหม
ไม่สวยอ่ะ
เร็วๆเดี๋ยวประตูไดโรมันเอ้ย
ลงมา
โดเรมอนจะปิดแล้วนะ
เดินแล้วแม่น
นี่รอนั่งรอเสบียงเฉยๆไม่ได้ แอค โอเคค่ะ จง ในโทรศัพท์ เดียวออกมา
เอาตัวเข้าไปก่อนตัวเข้าไปก่อน
นิ้วสั่นมาก ขอบคุณค่ะ
แบ่งแบ่งคนอื่นกินก็ได้นะ
โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะ
กินหมดหรอก
เหมือนปอบลงแน่นอน
พี่เนทจะกินคนเดียวหมด
เวอร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาออกใหม่
เอาตู้เย็น ขอบคุณค่ะไม่ได้เก็บตู้เย็นไว้
โอ้โห บาย ตู้เย็นอ่ะ
อ่ะจะเดินเล่นก็ได้แล้วแต่ ฮะ ยังไงมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เข้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จะได้ไหม
มองหนีกันหมด
ใช่มีห้องอาบน้ำด้วย
ปิดม่านด้วยเหรอ
นี่คือเหมือนเข้าโรงละคร